หอแต๋วแตกก็มาหอแต๋วแตกก็มา อืมเดี๋ยวพี่แพรรี่ก็จะไปอีกนั่นแหละหอแต๋วแตกนั่นแหละเตรียมเลย
เสียดายไม่ได้เล่นเลยหอแต๋วแตก
ฟอร์ดเอาใจเพื่อนหน่อยแทน
อ่า
กินน้ำไหมครับ
ไม่สนไม่กิน
แทนแทนเอาน้ำไหมแทน
กินเองก็ได้
แทนเพื่อน
ไม่กิน
ใครให้เอาน้ำไปกินบนที่นอนเลยหกมามันคุ้มไหม
มั่วมั่วมั่วข้างๆวางข้างๆเอาลงแล้ว
หกมามันคุ้มไหม เออเอาลงมาเลย อุ้ยสวัสดีครับคนดูยังอยู่เลยพี่แพรรี่ฟอร์ดรู้จักซัน
ก็คนดูเขาอยากฟังเราคุยกัน
คนเอ่อฟอร์ดรู้จักซัลอะไรวะซัลมาไหมคะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ครับไม่รู้ เรื่องอะไรคะที่พี่แพรรี่เล่นซีรีส์วายกับโกตี
บ้า
ก็มีคนถาม
ซีรีส์วายกับโกตีบ้าหรือเปล่า
อ่ะถ้ามีมาพี่เล่นไหม อ่านี่ขอถามอ่ะ
ถ้าเล่นกับพี่โกติก็มีอยู่เรื่องเดียวก็คือหนังพี่พจน์เท่านั้นแหละ
ไอ้แทนหัวเราะเฉย
แอนเธอหัวเราะพี่เหรอ
ไม่ครับไม่ไม่
เรื่องอะไรคะอ๋อ เนี่ยมีคนเชียร์นะเนี่ยพี่แพรรี่กับพี่โกตีเนี่ย
อย่ามาตลก
ไม่เขาแซวมาจริงๆ อ่ะยังไงยังไง
ตลกมาก
รับไหมรับไหม
ไม่เอาฉันแสดงกับเธอได้อยู่
อ่ะฟอร์ดกับโกะมันได้ไหมอ่ะฟอร์ดกับพี่โกะอ่ะ
เอ
เออได้อยู่เนาะน่ารักเนาะ
อ ตัดผมเหรอเนี่ยตัดผมใหม่อ่ะ
ตัดนานแล้วครับ
คิดถึงผัวมากเลยเนี่ย
อืมคนไหนเนาะ
<laughs> มีผัวคนเดียว
คนไหนเนาะ
ไม่ใช่มีหลายคน
สวัสดีครับพี่พิงกี้นะครับสวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ย ปวดฉี่อยากเห็นแพรรี่แสดงอุทัยเทวี
มึงไปแสดงคนเดียวมึงติ
<laughs> เขาแซวเล่น
<laughs>
เขาแซวเล่นพี่แพรรี่ก็
เดี๋ยวกูจะเอามึงไปแสดงเป็นปลาบู่ทองแล้วมึงไปเป็นแม่ปลาบู่แล้วกูจะไปเป็นเป็นกูจะไปเป็นอ้ายกูจะทุบหัวมึงในแม่ปลาบู่ทอง
<laughs> โอ้ คิดถึงพระเอกซีรีส์หรือเปล่าอืมเขาคิดถึงพระเอกซีรีส์อะไรทำทานข้ามเวลาอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่
น้องฟอร์ดต้องแสดงคู่กับ พี่แพรรี่ ซีรีส์วาย
ออกจะดังขนาดนี้ไม่ได้ดูได้ไงซีรีส์ช่องสามนะคะสี่ทุ่ม
ใช่ อู้แต่เขาแสดงดีจริงนะแบบเห็นพี่แพรรี่ไปแสดงก็เห็นแบบเนี้ย
อะไร <laughs> อะไร
<laughs>
ดูแล้วเหรอ
อย่างเงี้ยคนเห็นเยอะ
อะไรวะฟอร์ด
ก็เห็นคนคุยกันแล้วพี่ก็
คืออะไรอ่ะ
เอาพี่ก็ต้องไปดูสิพี่ทำอย่างนี้แหละ น่ารัก
จริงเหรอ
จริง <laughs>
ได้ไหมได้ไหม
ได้น่ารักน่ารัก
อีฟอร์ด
<laughs> มีคนบอกว่าอุทัยอุทัยเทวีโดนไปหนึ่งดอกเลย <laughs> ขำอ่ะ เดี๋ยวพี่แพรรี่เขาแบบด่าแรงนะคุณนะระวังนะ
ไม่เคยด่าใครค่ะเป็นคนเรียบร้อยสุภาพมาก
หลับไปหนึ่งตื่นตื่นมาได้ยินเสียงพี่แพรรี่ฟอร์ดตลกมากเอ้ยฟอร์ดเป็น มันแล้วแต่วันอ่ะพี่ พระอภัยมณีเป่าปีพี่แพรรี่
ฮะ
พระอภัยมณีเป่าปีเขาเสนอบทนี้มาให้พี่แล้ว
อ่าฉันจะฉันจะไปเล่นเป็นนางผีเสื้อสมุทร
<laughs> ระวังระมัดระวัง <laughs> ใช่คนที่ไปเดินหนองแปบวันนั้นไหมคะใช่ครับคนนี้แหละครับคนหน้าตาดีๆแบบนี้แหละครับที่ไปเดิน
เดินออกแบบอะไร
เดินหนองแปบตลาดครับตลาด
ทุกคนฝากจับถ้าใครอยู่บุรีรัมย์ดิฉันฝากสอดส่องดูแลนางด้วยนะใครเห็นอะไรที่มีพิรุธส่งภาพส่งคลิปมาดิฉันให้ภาพละหมื่น
ไอ้แทน
พี่ผมมีสามพี่ผมมีสามภาพอ่ะ
ภาพละหมื่นคลิปละหมื่นเอามาเลยใครมี
โอ้ยแทน
พี่
ถ้าเป็นภาพถ้ายิ่งเป็นภาพที่มีพิรุธจะให้รางวัลหนักกว่าเดิม
รวย ไอ้แทน
พี่โอนมาล้านหนึ่งผมให้สิบสองลูกขาดตัว
โอ
ส่งมาเลยแทนที่ให้ภาพละหมื่น
้ มีคนบอกว่าแทนรวยเลย
หมู
จะดู
ไม่มีพี่
จะดูแลอย่างดีเลยแม่มีคนบอกว่าจะดูแลอย่างดีเลยแม่อ่าพี่คิดด
ไม่ใช่ให้ดูแลหมายถึงว่าให้แอบดูถ้าเวลานางแบบ
ู
มีพฤติกรรมไม่น่ารัก
มีคนบอกว่าภาพเคลื่อนไหวกี่บาท
ภาพเคลื่อนไหวไปสองหมื่น
ว้า เจอพี่ตอนไปเลือกเสื้ออ่าใช่ นอกลู่นอกทางอ๋อหมายถึงว่านอกลู่นอกทาง ร้อยภาพเท่า
ได้ถ้านอกลู่นอกทาง
ร้อยภาพเท่ากับล้าน
ฉันก็เลือกเอาภาพเดียวก็พอนี้ไปเอาทำไมต้องร้อยภาพล่ะ
เตรียมเลยพรุ่งนี้ฟอร์ดไปมอปุ๊บโทรศัพท์ก็จะจ้องอยู่ที่ฟอร์ดคนเดียวเลยนะทีเนี้ย เตรียมเลยว่าแบบฟอร์ดมีพิรุธอะไรวะ
อืมอืม
มีคนบอกว่าภาพนอนด้วยเหรอคะงา
ภาพนอนที่ไหน
ไม่รู้เขาบอกว่าถ้าภาพนอนด้วยเหรอคะ
จะไปแอบนอนกับใครมาอีก
ให้รูปละ ไม่ใช่ฟอร์ดไม่มีเขาหมายถึงเขาบอกมา ถ้าภาพนอนด้วยเหรอคะให้ภาพละกี่บาทเขาถาม
ถ้าภาพนอนแบบ แบบมีพิรุธเอาไปเลยห้าหมื่น
เออแทนเตรียมเดี๋ยวจัดฉากไว้เลย
มีแต่น้ำน้ำ น้ำลายยืดเหรอพี่มีอ่ะ
ชี้ทางรวย ได้ช่องทางรวยแล้วมีคนบอกว่าได้ช่องทางรวยแล้วฟอร์ดน่ารักทำไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
เออรู้น้อยไปสิครับพวกคุณน่ะ
เยอะอยู่รวยแน่ใช่รวยรวยรวย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาอย่างนี้เรามาวางแผนกันเดี๋ยวฟอร์ดจะทำตัวมีพิรุธทุกๆวันนะทุกคนจะได้แบบมีเงินแล้วก็มา เอฟ เสื้อฟอร์ดโอเคไหมอ่าถ้าเป็นแบบนั้นโอเค แทนเตรียมพรุ่งนี้ โอเค
ไม่ต้องไปส่งส่งสิกัน
ร้องเพลงจังหวะตกหลุมรักให้ฟังหน่อยค่ะอ่ะพี่แพรรี่ครับหนึ่งสองสาม
จังหวะตกหลุมรักเป็นแบบนี้
จับตาดูค่ะ
เสี้ยววินาที ที่ได้พบเธอ
เออ มีคนบอกว่ารูปปลดหนี้
ลูกปลดหนี้ เอาไปทำไมปลดหนี้
อันนี้รูปปลดหนี้
อยากไปป๊อปมาด้า
มีคนบอกว่าพี่เสียงพี่แพรรี่เหมือนเจนเจนเลย
แรงมาก
เจนเจนก็คือเพราะเดี๋ยวใช่ไหม เจนเจนคือใครวะ อย่าคุณอย่าว่าพี่แพรรี่แบบนี้นะกว่าเขาจะร้องเพลงให้คุณฟังอ่ะเฮ้ยยากนะ
อืม
มีคนถามว่า เสียงเพราะมากครับ
เออ
พี่แพรรี่ต้อง <laughs> พี่แพรรี่ต้องไปผ่าคอหอยแล้ว
แรงมากอ่ะ
ใครเนี่ยคุณ
พูดอ่ะ
อะ เขาแซวเล่นนะพี่
ใครเป็นคนพูด
ต้องสู้ ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะเจนเจน
ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
โอ้ย
สามสิบปีขีดฟ้า
เงยเสียงดีนะ
เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
หนูเขาบอกว่าพี่เป็นเหมือนเจนเจนแล้วเจนเจนร้องเพราะมากเขาบอก
เจ็บปีกจมูกมากตอนนี้
อ๋อหัวเราะเหรอหัวเราะบ่อย อีกแล้วเหรอเสียงอะไร <laughs> คุณอย่าเชื่อนะ
แรงมากนะพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงเสียงอะไรเนี่ยหมายความว่าไง
คุณอย่าพิมพ์แบบนี้สิ ไอ้แซนหลุดเลย พี่แพรรี่
อย่ามาปากเสียนะ
ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียว
ถ้าอยู่ในในอยู่ช่องฉันโดนบล็อกไปแล้ว
<laughs> เขาแซวเล่นอ่ะพี่
มันเป็นพวกบางช่างยุ
ไม่เอาเขาอาจจะแบบเขาอาจจะแบบอยากแซวเล่นๆอย่างเงี้ยนะ
ต้องมาแซวไม่ใช่เพื่อนเล่นเพื่อนเล่นเหรอเห็นเป็นเพื่อนเล่นเหรอ
พี่แพรรี่หล่อไหมครับหล่อครับ
หลอดแท้
หล่อแท้หล่อแท้แม่แพรเคยไปบาร์โฮสไหมคะเคยครับเคย
ไม่เคยค่ะยกเว้นตาแดงซีรีส์
น่ะกำลังกำลังจะพูดเลย น้องฟอร์ดรัก น้องฟอร์ดรักเดียวใจไหมน้องฟอร์ดรักเดียวใจไหมใจใจเลยใจ
รักเดียวใจเดียวไหมไหนบอกเขาสิ
เสียง รักเดียวใจเดียว
มีกิ๊กไหม
ถ้ามีเดี๋ยวบอกแต่ตอนนี้ยังไม่มี
ถ้ามี อย่าให้รู้นะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกฟอร์ดคิดบวกเสมอเสียงเหมือนตอนเทศอยู่นะคะ
เสียงเหมือนอะไรนะ
เสียงเหมือนตอนเทศอยู่นะคะ
โอ้แรงมากอ่ะ
คุณอย่า
ทำไมเธอใจร้ายกับฉันอย่างนี้
อย่าอย่าแซว ถ้าคุณอยากฟังพี่แพรรี่ร้องเพลงนะคุณต้องไปดูรายการพี่คิมชื่อว่าเจ๊คิมกินรอบวงครับอันนั้นพี่แพรรี่
โอ้อย่าไปดูเลยอย่าไปดูให้มันเป็นอย่าไปดูให้มันเป็นเสนียดหูเลยค่ะ
เรา เพราะจริงๆพรุ่งนี้
อาจจะ
อ่า โอ้ยแต่ละเม้น
อาจจะ พูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยถูก อะไรนะ
ร้องเพราะ
ปอเธอบูลลี่ฉันเหรอฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนอย่างนี้
เสียง มีคนบอกว่าเสียงอะไรอีกแล้ว
ฉันไม่คิดเลยนะว่าแฟนที่ฉันรักมากจะทำกับฉันอย่างนี้
ฟอร์ดไม่ได้ว่าพี่เลยฟอร์ดอ่านคอมเมนต์
เธอเอาฉันมาให้ เอฟ ซี เธอแกล้งใช่ไหม
ไม่แกเขาแกล้งเล่นอ่ะเขาชอบที่ที่เป็นแบบนี้ไงเขาชอบพี่ในโหมดตลกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะมาชอบฉัน
เอ้า
ฉันมีผัวแล้ว
<laughs> มี มีคนบอกว่าคนที่นั่งสอนธรรมะหายไปไหนคะ
ฉันไม่ได้บอกฉันไม่เคยบอกว่าฉันนั่งสอนธรรมะฉันมีฉันบอกว่ามันคือการแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน
ใช่แต่แต่รู้ไหมว่าคนอ่ะเขาพูดถึงพี่ดีมากเลยนะที่พี่แบบมาสอนแบบเนี้ยคนเขาบอกว่าเออพี่แพรรี่ดีเนาะเขาแบบพอพี่แพรรี่ไลฟ์อย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าไปดูพี่เลยเขาอยากฟังเขาชอบ
ได้แล้วเวลาทัวร์ลงช่วยฉันหรือเปล่าล่ะ
อ๋อก็ก็แบบพี่ก็ชนะตลอดนะ
ไม่ไลฟ์แล้วเพราะว่าไม่มีคนส่งของขวัญไม่มีอะไรให้เลย
น้อยใจละน้อยใจฟอร์ดไปถ่ายหอแต๋วแตกด้วยไหมคะฟอร์ดไม่ได้ไปครับ ทำไมอ่ะมีคนหน้าเหมือนฟอร์ดเหรอรอติดตามเลย
มีไงปาอันไง
<laughs> เออไม่ใช่ หน้าเหมือนฟอร์ดเหรอ
ทำไมปาอันเขาสวยนะ
หน้าเหมือนฟอร์ดเหรอ
บอกให้
แทงทำปากกาเขาตก
เป็นการรวมดาวเด่นดาวดังที่สุดแล้วนะขอจะแตกไม่มีใคร
ตอนแต่แต่แต่ตอนแรกพี่แพรรี่ก็จะได้ไปไม่ใช่เหรอครับ
ก็พี่โพสชวนแต่ว่าทำหน้าไงก็เลยไปไม่ได้
อืม
เสียดายมากเลยที่จริงชอบปาอันนะอยากไปเจอปาอัน
อ๋อเสียดายเสียดาย ฟอร์ด
แล้วก็คนคนนั้นน่ะเด็กนั้นน่ะที่ที่ดังจากในจากใน ติ๊กต็อก อ่ะที่นางแบบ
ใช่น้องหลินน้องหลินฟอร์ดรู้จักอยู่
ชื่ออะไรนะ
ชื่อหลินชื่อหลิน
เออน้องหลินหลิงน่ะอยากเจอนางอ่ะ
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ แต่สู้พี่แพรรี่ไม่ได้หรอก
ตลก
อืม
กองถ่ายพี่พศตลกเด้ เวลาไปอยู่ในกองอะตลก
เชียร์น้องฟอร์ดกับพี่แพรรี่ค่ะไปจัดไปฟอร์ดไปแล้วครับ
เชียร์เชียร์เรื่องอะไรอ่ะ
เชียร์เชียร์
เมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันสักทีอ่ะ
ไม่เชียร์ให้ให้ไอ้นี่กันอ่ะ
ถามว่าเมื่อไหร่เราจะแต่งงานกัน
แล้วแต่พี่อ่ะรอพี่มาขอ
ต่อแบบ ต่อต่อ เอฟ ซี ไปตีจะแต่งงานกับเขาไหม
แต่งแต่รอพี่มาขอก่อนสินสอดก็บอกไปแล้วนะครับ อืม พรุ่งนี้แต่งมีคนบอกว่าพรุ่งนี้แต่ง
อะไรนะ
มีคนบอกว่าพรุ่งนี้แต่ง
รีบรีบเรียนเรียนก็เรียนไม่เหมือนชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาเรียนสี่ปีนี่เรียนห้าปี
แทนบอกดิ
ผมน่าจะเรียนม หกพี่
<laughs>
อะไรนะ
มันบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจเรียนตอนม หกพี่ผมต้องเรียนห้าปี
เอาตายละแทน แล้วแทนไปสอนฝึกสอนที่ไหนเนี่ย
ที่พระครูครับผมอยู่แถวแถวเมืองเลยพี่
ที่ไหนนะ
โรงเรียนโรงเรียนพ่อครู
พระครูครับ
อยู่ที่ไหนอะไม่รู้จักเลย
อยู่อยู่ที่เมืองนี่แหละครับ
อ๋อไม่ได้ไปไม่ได้ ต่อไปประโคนใช่ปะ
อืมเดี๋ยวจะไปพระครูกับแทนแล้วเนี่ย
อ้าวย้ายอีกแล้วกู
หยอกเล่นหยอกเล่นแซวเล่นเฉยๆให้ไปไหมล่ะ
ก็ไปที่ที่ประโคนไม่ดีกว่าเหรอมันยังเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนเราอ่ะมันก็ยังมีครูมีอะไรที่รู้จักไงเขาจะได้แบบนี้
จริงจริงพี่จริงจริง
ก็จะไปอยู่ฝอแกล้งเล่นเฉยๆฝอแกล้งถามเฉยๆอยากลองใจเฉย
แล้วเดี๋ยวไปอยู่ที่ยากแล้วเขาจะไปอยู่ด้วยได้ไงเนี่ย
ๆไม่ยากพระครูมันเป็นโรงเรียนใหญ่ดิพี่ ใช่ไหม
เหรอ
ใหญ่
โรงเรียนจำตำบล
<laughs>
<laughs> บูลลี่มาก
<laughs> ไม่พี่เป็นโรงเรียนขนาดขนาดใหญ่พี่มีเก้าร้อยคนอ่ะเด็กอ่ะ
แหม
เพื่อน เพื่อนรีดผ้าให้ฟอร์ดด้วยไหมเอ่อ
แทนขยันมาก แทนขยันมากไม่
แทน
อืม
เหมือนไม่เหมือนแฟนพี่เลย
มีคนบอกว่าเพื่อนรีดผ้าให้ฟอร์ดด้วยไหม
ไม่ครับผมนี่แค่เอ่อของธุรกิจครับผมของส่วนตัวผมไม่ยุ่งเหรอ
อืม อืม ประคนชายใหญ่กว่าหรือเปล่าก็ต้องแบบนั้นแหละครับ
ใช่ครับผม
หยอกหยอก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอยู่ประโคนชัยด้วยไปหาฟองเมียง
<laughs> ไม่ไปแล้วงั้นอ่ะ ไปพระครูดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก
ถึงเหรอ
น้องจบแล้วไม่หึงหรอกฟอร์ดจะหึงทำไมล่ะ จะหึงทำไมล่ะ
ทำไมกลัวเขาไปหาฟองเมียงเหรอ
ปองเมียนปองเมียน ไปพักครูเนาะแทนเนาะไปพักครูเลยย้ายโรงเรียนแล้ว
ตายแล้วผู้ชายหึงค่ะทุกคน
อืม พี่แพรรี่ฉีดฟิลเลอร์ปากคลินิกไหมคลินิกไหน
บ้านั่นมันเป็นแอป
พราวคลินิกครับ
ฟิลเลอร์ปากไม่ฉีดใช่ก่อนฉีดแต่ว่าต้อง
เราเราไป ต้องไปพราว
แต่ว่าต้องไปเติมอันนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวหน้าหายต้องไปเติมเติมอันนี้ละ เติมอะไรนะ
โบท็อกเหรอ
เราต้องไปเติมรีจูรันกับกับอันนี้ละที่รัก
โอเคครับ ต้องไปคลินิกพราวคลินิกครับ หมออ้ำต้องไปคลินิกหมออ้ำ ฝึก
บ้านโป่งบ้านโป่ง
ใช่บ้านโป่งครับคลินิกหมออ้ำบ้านโป่งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับผมกลับมาอยู่ประโคนชัย
มีสองสาขา
ใช่มีสองสาขา